เดี๋ยวถ่ายให้เดี๋ยวถ่ายให้ ให้ป้าหนิงถ่ายให้ ป้าหนิงถ่ายให้ไหม
เอามาคืน
ขึ้นไปอ่ะ
เออ
เอาพระนารายณ์คืนมา
ไม่ขึ้นไปนะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะยินดีต้อนรับสู่ช่อง MATUMMAI อีกครั้งนะคะ วันนี้จะไม่ได้พาไปเที่ยวทะเลหรือเดินป่า แต่จะพาไปย้อนเวลาสัมผัสอารยธรรมของโบราณที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทยค่ะ นั่นก็คือที่จังหวัดบุรีรัมย์กับสามปราสาทแห่งแดนอีสานใต้ที่คุณต้องมาเห็นด้วยตาตัวเอง วัดแรกเลยนะคะที่เราจะพามาชมนั่นก็คือวัดภูม่านฟ้าค่ะ หรือวัดพระพุทธบาทศิลา ซึ่งเป็นวัดที่เคยมีคนพูดถึงอยู่เป็นเรื่องของข่าวนะคะ แต่ว่าที่เราพามาชมในวันนี้ก็อยากจะให้ชมเพื่อเป็นศิลปะหรือความสวยงามนะคะ เพราะว่าวัดแห่งนี้ก็มีสถาปัตยกรรมที่สวยงาม ก็อยากจะให้ทุกคนดูเพื่อความบันเทิงความสวยงามละกันนะคะ สิ่งก่อสร้างภายในวัดนะคะก็สร้างขึ้นจากหินทรายนะคะ โดยมีรูปแบบคล้ายคลึงกับสิ่งก่อสร้างในสมัยก่อน ไม่ว่าจะเป็นการก่อตั้งหินซ้อนๆเป็นชั้นๆนะคะ แล้วก็เป็นการแกะสลักหินทรายเป็นรูปทรงต่างๆ อาจจะดูคล้ายกับศิลปะทางประเทศอินเดียนะคะ แต่ว่าเจตนาของที่วัดนี่นะคะ เพื่อก่อตั้งเป็นพุทธสถาน เพื่อความสวยงามและเพื่อดึงดูดให้นักท่องเที่ยวมาทำบุญที่วัดด้วยค่ะ ภายในวัดก็จะมีหลวงปู่หิน พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ ศิลปะอินเดีย พระมหาเจดีย์สร้างขึ้นจากหินทรายและแกะสลักอย่างสวยงาม ซึ่งทางวัดและกระทรวงวัฒนธรรมนะคะ ก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วว่าเป็นสถาปัตยกรรมที่เกิดจากจินตนาการนะคะ ไม่ได้ลอกเลียนแบบมาจากสถานที่ใด เนื่องจากสิ่งก่อสร้างที่สร้างจากหินทราย รวมถึงการแกะสลักหินทรายด้วยมือ นั้นต้องใช้เวลาอย่างมากค่ะ อาจจะต้องใช้เวลาหลายปีในการก่อสร้าง แต่ยังไงก็อยากให้ทุกคนมาเที่ยวกันนะคะ
ไปถึงไปรถกินคำเสียงหัวเราะที่ยังไม่เบา เราออกเดินทางแค่เพื่อนกับฝันโลกนี้ก็ไม่เคยเหงาถนนยาวๆกับเพลงที่ชอบฝนโปรยลงมาบ้างก็ไม่กลัวแวะทุกจุดที่ใครไม่มองแต่เรามองเห็นความสุขชัวร์ ไม่มีแผนไม่มีแผนที่ มีแค่ใจที่อยากจะไป จะเหนื่อยจะลงก็ยังยิ้มไหว เพราะมีเพื่อนข้างๆเราไง ใครจะถามว่าพวกเรามาทำไม ก็แค่ใช้หัวใจหาความหมาย เที่ยวให้สุดหัวเราะให้ดังสร้างเรื่องราวที่ไม่มีวันจางหายถ้าชีวิตมันสั้นเกินรออะไร มาทำไม ไม่ออกไปใช้ช่วงเวลาที่ดีกับคนรู้ใจ ก็เพราะแบบนี้ไงเราเลยมาทำไม นั่งใต้ดาวเล่าเรื่องเก่าๆไฟแค่เล็กๆก็อบอุ่นใจไม่มีสัญญาณไม่มี Wi-Fi แต่ใจมันชัดกว่าครั้งไหน ไม่ต้องรู้
แล้วก็มาถึงแล้วนะคะที่นี่ปราสาทหินพนมรุ้งหรือภูเขาอันกว้างใหญ่ปราสาทแห่งนี้สร้างขึ้นบนยอดภูเขา พนมรุ้งเพื่อถวายแด่พระศิวะในศาสนาฮินดูเป็นศูนย์กลางจักรวาลตามคติความเชื่อโบราณค่ะ
เสียงหัวเราะที่ยังไม่เบาเราออกเดินทางแค่เพื่อนกับฝันโลกนี้ก็ไม่เคยเหงาถนนยาวๆกับเพลงที่ชอบฝนโปรยลงมาบ้างก็ไม่กลัวแวะทุกจุดที่ใครไม่มองแต่เรามองเห็นความสุขชัวร์ ไม่มีแผนไม่มีแผนที่มีแค่ใจที่อยากจะไป จะเหนื่อยจะลงก็ยังยิ้มไหว เพราะมีเพื่อนข้างๆเราไง
อ๋อนี่อุทยาน ต้องเข้าไปดูไหม
ใครจะถามว่าพวกเรามาทำไม
อืม
ก็แค่ใช้หัวใจหาความหมาย เที่ยวให้สุดหัวเราะให้ดังสร้างเรื่องราวที่ไม่มีวันจางหายถ้าชีวิตมันสั้นเกินรออะไร มาทำไม ไม่ออกไปใช้ช่วงเวลาที่ดีกับคนรู้ใจ ก็เพราะแบบนี้ไงเราเลยมาทำไม
นี่ปราสาท
นั่งใต้ดาวเล่าเรื่องเก่าๆไฟแค่เล็กๆก็อบอุ่นใจไม่มีสัญญาณไม่มี Wi-Fi แต่ใจมันชัดกว่าครั้งไหน
กูก็ไม่รู้ว่ามันทำไมต้องใส่
ไม่ต้องรู้ไม่ต้องเวอร์วัง แค่ได้ฟังเสียงลมเบาๆทุกก้าวที่เดินไม่เคยเปล่าเพราะมีพวกเราอยู่ตรงนี้ ใครจะถามว่าพวกเรามาทำไม
จ่ายค่าเข้าเสร็จแล้วแล้วก็ยื่นบัตรให้พนักงานนะคะแล้วเราก็เดินตามทางดำเนินที่ทอดยาวไปสู่ปราสาทประธานนะคะ ทุกส่วนที่นี่ของปราสาทสะท้อนความเชื่อทางศาสนาและดาราศาสตร์อย่างลึกซึ้งเลยค่ะลองดูนะคะ
ใส่กระเป๋า
ถ้าเราเดินไปสุดเลยมันจะมีทางสะพานนาคราชค่ะ
โอ
เปรียบเสมือน้การข้ามผ่านจากโลกมนุษย์สู่สวงสวรรค์เลยค่ะ
โอ้ แล้วดู โอ้ กลับไปก็กินไง เออ โอ้ยนี่ไงก็ถึงแล้วเนี่ย นิดเดียว
เดินไปไม่นิดอะไปหน่อย
มา
มีกำลังลูก
กำลังใจ เออ ช็อตมากเลยอ่ะ
เนี่ยค่ะตรงเนี้ยค่ะที่เรียกว่าสะพานนาคราชอะค่ะลองดูนะคะว่าเสมือนการข้ามผ่านจากโลกมนุษย์สู่สวงสวรรค์หรือเปล่า
นิดนึง นิดเดียวเอง ใช่ใส่สั้น ค่อยๆไป เขาบอกไม่ได้ feel ต้อง feel เดิน เข้าไปข้างในมายัง
ความขลังของพนมรุ้งนะคะจะยิ่งทวีคูณก็ต่อเมื่อเกิดปรากฏการณ์ดวงอาทิตย์ขึ้นลงตรง
อ๋อ
15 ช่องประตูเนี่ยค่ะจะเกิดในช่วงประมาณเดือนเมษากันยาค่ะเป็นการแสดงออกถึงความรู้ความสามารถของสถาปนิกและช่างฝีมือในอดีตที่น่าทึ่งมากๆเลยค่ะ แล้วไฮไลท์ที่ทุกคนรู้จักดีนะคะนั่นก็คือทับหลังนารายณ์บรรทมสินธุ์ค่ะที่สวยงามไร้ที่ติและเป็นประเด็นที่เคยโด่งดังไปทั่วโลก เต็มอิ่มกับความยิ่งใหญ่บนยอดเขาแล้วได้เวลาลงไปดูปราสาทคู่แฝดที่อยู่ข้างล่างกันบ้างค่ะนั่นก็คือปราสาทเมืองต่ำ มาถึงจุดสุดท้ายของทริปประวัติศาสตร์แล้วนะคะ ปราสาทเมืองต่ำ ชื่อก็บอกอยู่แล้วค่ะ ว่าสร้างอยู่บนที่ราบต่ำ ที่นี่นะคะเป็นปราสาทที่ให้ความรู้สึกสงบและอ่อนโยนกว่าพนมรุ้งอย่างชัดเจนเลยค่ะ
ใช่
เสน่ห์ที่โดดเด่นที่สุดของเมืองต่ำคือสระน้ำศักดิ์สิทธิ์รูปตัว L อะค่ะ ล้อมรอบปราสาท มีหัวพญานาค5เศียรสุดอ่อนช้อยอยู่ที่มุมสระค่ะ แล้วก็จะเห็นภาพนะคะ สะท้อนของปราสาทในน้ำที่สวยงามจนต้องหยุดมองเลยค่ะ ปราสาทแห่งนี้มีปรางประธาน5องค์เรียงรายกันสันนิษฐานว่าปราสาทเมืองต่ำอาจจะถูกสร้างขึ้นมาก่อนปราสาทพนมรุ้งและทำหน้าที่เป็นเมืองบริวารที่สำคัญในยุคสมัยนั้น การได้มาซึมซับบรรยากาศทำให้เราเข้าใจถึงความสมบูรณ์และมิติของอารยธรรมขอมในพื้นที่นี้ได้มากขึ้นค่ะ เป็นการปิดท้ายคลิปที่ลงตัวมากค่ะ บุรีรัมย์ไม่ได้มีแค่สนามฟุตบอลหรือสนามแข่งรถ แต่ยังมีร่องรอยอารยธรรมที่น่าทึ่งรอให้ทุกคนมาค้นหาอยู่ค่ะ เป็นอีกหนึ่งทริป
หาใส่หมวกได้แต่ถอด
ที่ประทับใจมากๆเลยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดคอมเมนต์ แชร์ประสบการณ์ของคุณและที่สำคัญนะคะ
แล้วทำไมไม่ให้แม่ไม่ช่วยแม่จับมา จับมือแม่ลงมา
กดติดตามกับช่อง MATUMMAI ไว้ด้วยค่ะ
ไม่ขึ้นไปนะ
วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วไว้เจอกันใหม่ในทริปหน้าค่ะ
มันเป็นสระว่ายน้ำนะ ใช่
สวัสดีค่ะ
ลงไปว่ายน้ำได้ลงไปดิ